ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใช้สัญญาณไฟหรือส่งสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับ ทุกคนเคยทราบไหมว่าสัญญาณไฟเลี้ยวรถบรรทุกเนี่ยเขาบ่งบอกอะไรนอกจากสัญญาณที่เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันยังมีอะไรที่มากกว่านั้น ทุกคนเคยทราบไหมครับ หรือว่าทุกคนเคยใช้สัญญาณไฟนี้กันบ้างหรือเปล่าครับ ปกติเราก็ใช้สัญญาณไฟ อย่างนี้ก็คือเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเลี้ยวขวาใช่ไหมครับ ก็คือ ใช้ปกติตามหลักสากลทั่วไปนะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนี้ก็จะบ่งบอกว่า รถจอดหรือรถเสียนะครับ หรือว่ามีเหตุอะไรข้างหน้านะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนนะครับ ใครที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นผู้ใช้ สัญญาณหรือว่าเป็นผู้พบเห็นสัญญาณให้เรา เข้าใจได้เลยนะครับ ว่าสัญญาณ ที่เราได้พบได้เห็นหรือว่าได้ใช้เนี่ยมันสื่อถึงอะไร และความหมายมันคืออะไร วันนี้ผมได้ใช้จริงๆในการที่ผมขับรถ ลงจากเขานะครับ ซึ่งเป็นทาง เลนสวนเลน ทางสวนเลน ซึ่งจะทำให้ เกิดอันตรายกับรถที่ตามหลังเรามาได้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้สัญญาณอย่างถูกต้องถูกวิธี ก็จะทำให้เพื่อนร่วมทางเราเนี่ย ปลอดภัยได้นะครับ ก็คือ เวลาถ้าขับตามหลังรถบรรทุกนะครับ สัญญาณนี้จะรู้กันเฉพาะแค่ไม่กี่กลุ่มกี่คนนะครับ แล้วก็ใช้กันแค่ไม่กี่คนนะครับ แล้วก็คนที่เข้าใจความหมายนี่ก็น้อยคนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟัง ว่าเวลาเราขับรถ ตามหลังรถบรรทุก หรือว่า เราจะขับนำเขาหรือว่าขับตามเขาก็แล้วแต่ ถ้าเกิดรถบรรทุกที่เราขับตามหรือว่ารถหลังที่ตามเรานะครับ เวลาเราอยู่เลนสวนนะครับ แล้วเราจะแซง หรือเราจะเป็นผู้ให้คนอื่นแซง ถ้าเกิดรถบรรทุกคันหลังคันหน้าเราเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวขวาอย่างเงี้ย เราไม่สมควรแซงนะครับ ทางบนเขาเนี่ยทางเลนสวนเนี่ย เพราะว่า จะเกิดอันตรายได้นะครับ เพราะว่า เขาจะบางคนจะส่งสัญญาณว่าเนี่ยเขาจะเปิดไฟเลี้ยวแช่ไว้อย่างเงี้ย ให้เรารู้ไว้เลยนะครับ ว่าไม่สมควรแซง เราก็ระมัดระวัง แต่ถ้าเกิดว่าข้างหน้าปลอดภัยรถบรรทุกคันที่อยู่ข้างหน้า หรือว่ารถคันที่อยู่ข้างหน้าเราอ่ะ เขาจะเปิดไฟ ซ้ายอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะแซงได้ แต่เราต้องแน่ใจนะครับว่าปลอดภัยข้างหน้าปลอดภัยด้วย ไม่ใช่เขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายให้เราแบบเนี้ย แล้วเราก็แซงไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่สมควรนะครับ เพราะว่าเราต้องเป็นผู้ตัดสินใจในการขับขี่เองนะครับ แล้วก็เวลา เราแซงได้แล้วนะครับ เราแซงรถคันที่เขาส่งสัญญาณให้เราเนี่ยถ้าเกิดสัญญาณแบบเนี้ยก็คือให้รู้ไว้เลยว่า ให้ระวังนะครับอย่างเงี้ยให้ระวังอันเนี้ยก็คือถ้าแช่ขวาอย่างเงี้ยก็คือห้ามแซง แล้วก็เลี้ยวซ้ายอย่างเงี้ยคือสามารถแซงได้แต่เราต้องดูด้วยความปลอดภัยนะครับว่า ปลอดภัยสำหรับเราและเพื่อนร่วมทางเราก็สามารถที่จะแซงได้นะครับ พอเราแซงไปแล้ว เราก็เปิดไฟอย่างนี้นะครับฉุกเฉินเพื่อขอบคุณรถที่เขาให้ส่งสัญญาณเรา แล้วเวลาเราขับ อยู่คันหน้าเขานะครับแล้วเวลาเพื่อนที่ตามหลังเรามาแซงเราพ้นนะครับเราสามารถส่งสัญญาณ ไฟฉุกเฉินนี้เพื่อบอกคันข้างหน้าเราว่าคุณแซงเราพ้นแล้วนะครับ แล้วเราก็เปิดไฟฉุกเฉินอย่างนี้เขาก็จะเข้าใจว่า เขาสามารถที่จะเปลี่ยนเลนเข้ามาในเลนเราได้ ก็จะทำให้ ปลอดภัยทั้งคุณ และคนที่ได้รับสัญญาณนะครับก็ถ้าเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครทราบข้อมูลแล้ว ก็รับ รู้ไว้เพิ่มเติมถ้าผิดพลาดประการใดก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าใคร เคยใช้สัญญาณแบบนี้แล้วใครรู้บ้างถ้ารู้แล้ว ก็ บอกต่อเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนอื่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอนี้ มีประโยชน์ก็ ขอให้ทุกคนใช้ ความรู้นี้อย่างเป็นประโยชน์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่พอทราบข้อมูลนี้แล้ว ก็จะนำไปปรับใช้หรือว่าแก้ไขตรงไหนเพื่อปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวเอง ก็ยินดีครับใครมี อะไรแนะนำผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อผมจะได้ทำคลิปวิดีโอต่อไปให้กับทุกคนเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับคนรุ่นหลังหรือว่าคนที่อยากทราบการ ขับขี่อย่างปลอดภัยก็คลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณครับ